พุทธัง สรณัง คัจฉามิ สวัสดีครับพบกับผมน้องฟริงกี้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด หนองเขิน วันนี้ หลวงพ่อจัดพระมาอีกแล้ว
ที่วัดหนองเขินครับบ้านบึงชลบุรีวันนี้เราจะปิดทองหลวงพ่อโสธรองค์นี้ก่อนนะครับ นี่คือพระที่เราจะต้องปิดทองในคิวเราต่อไปนะครับยังไม่ได้ปิดทองสักองค์หนึ่งเลย และนี่อีกโอ้ยวัดนี้พระเยอะมากที่ยังไม่ได้ปิดทองข้างหลังอีกเยอะเลยนุ่น นะครับเราจะอยู่วันช่วงนี้เราอยู่ถึงถึงแค่วันศุกร์นะครับถึงแค่วันศุกร์ ทุกเสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนเราจะมาที่วัดหนองเขินแห่งนี้นะครับ นี่ครับดูครับพระที่ยังไม่ได้ปิดทองอีกเยอะเลย กำนัน วันนี้ออกมาทำพระเลยกำนัน
ครับผม
อ๋อครับ เขาปล่อยเขาปล่อยตัวไปแล้วเหรอ
ใช่ครับเปิดตัวชั่วคราวครับ
อ๋อให้มาทำให้มาทำบุญอยู่นะ โอเคนี่ครับ กับเจ๊หน่อยครับเจ๊หน่อย <laughs> เดี๋ยวเรากำลังทำความสะอาดอยู่ครับเดี๋ยวจะทำการปิดทอง กำนัน
ครับ
ลงดีๆนะปิดพระศกเนี่ย เดี๋ยวดูหน้าดิ เออเอาแขนลงแขนลงไม่เห็นหน้ากำนันเลยเออสวัสดีครับกำนัน
สวัสดีครับ
ครับเราอยู่ที่วัดหนองเขินครับ เรา กำลังจะปิดทอง ธรรมาสน์ครับปิดทองธรรมาสน์ ให้ สวยงามครับ เพราะว่าสีทองที่ทาไว้เดิมเนี่ย เริ่มเริ่มซีดและเริ่มไม่สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆปิดทองไปทีละส่วนนะครับ ส่วนกำนันจ้อยครับกับ หน่อยครับกำลังลงน้ำยาที่พระศกครับมาปิด ปิดทองที่ยอดพระเกศเรียบร้อยนะครับกำลังลงน้ำยาที่พระศกเพื่อ ปิดทองเป็นงานต่อไป วัดหนองเขินบ้านบึงชลบุรี เด็กซ่อมพระ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดหนองเขินบ้านบึงชลบุรีครับนี่ มีพระหลายรูปที่ได้เรา ปิดทองไปแล้วนะครับและอีกหลายหลายองค์ที่ยังไม่ได้ปิดทองเลย หลวงพ่อจัด จัดศาลาใหม่อีกแล้ว ตอนนี้ กำนันกับหน่อยกำลัง ลงน้ำยาที่พระศพครับเดี๋ยวจะปิดทองครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นธรรมาสน์ครับนี่ อ๋อนี่ ธรรมาสน์นี่ผมก็จะปิดอยู่ในคิวปิดทองนะครับปิดทองให้สวยงาม วัดหนองเขินบ้านบึงชลบุรีโดยเด็กซ่อมพระ นี่
สวัสดีครับผมน้องแฟรงกี้เลยนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหนองเขินจังหวัดชลบุรี วันนี้เรากำลังปิดทองตรงพระศพของ
ลงน้ำยา
ตรงน้ำยา ของ หลวงพ่อโสธร
อ่า
แล้ว เอาป้า ทำนั้นมา
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วย ต่อไปครับจะเป็นการปิดทอง เอ่อพระ ปางสมาธิองค์เล็กนะครับ โดยลูกลิงนะครับเด็กชายแฟรงกี้และข้างบนก็จะปิดทอง หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่อยู่นะครับ
กำนัน
ฮะ
กำนัน
กำนันเหรออ๋อวันนี้กำนันทำดี คนเราครับกลับตัวได้
จะอึกจะอึกอะไรนักหนา
ต่อไปเป็นงาน งานปิดทองครับปิดทองที่ธรรมาสน์นะครับ ทองธรรมาสน์นี่ก็ได้ปิดไป นี่ปิดไปแล้วนี่ปิดไปแล้วนะครับกำลังปิดตามลายนะครับตามลาย ที่เราลงน้ำยาสีดำไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทองอีกชนิดนึงครับเลยเว้นไว้ จะเป็นทองทองสองเฉดนะครับทองสองเฉดกับธรรมาสน์ ตัวนี้ดูซิว่าเมื่อปิดเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน ไอ้โบโอ้โห โอ้โหดูมัน ตัวนี้เห็นโอ้โหตัวก็ไม่ใช่เล็กๆทำไมอะโบเอ้ย พอแล้ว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  โอ้ยพอแล้วโอ้ย โอ้ยพอแล้วโอ้ย โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วโบไปโบไป โอ้โห ขูดขูดที่แสบหลัง ไอ้โบมาใครเนี่ยฮะ โอ้โห ไอ้โบเอ้ย นะครับแล้วก็ยังปิดปิดธรรมะต่อโอ้ยแสบหลัง ต่อไปครับจะเป็นการปิดทองที่ธรรมาสน์นะครับ ปิดทองที่ธรรมาสน์ ส่วนหนึ่งก่อนครับยังไม่ไม่ทั้งหมดค่อยๆลงทีละส่วนนะครับ ไม่ปิดทีละส่วนไป เพราะว่าเราจะใช้ทองสองเฉดเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นการปิดทองครับที่พระศกครับ พระปางสมาธิองค์เล็กนะครับ ต่อไปเป็นการปิดทองครับปิดทองที่พระพักตร์กับพระวรกายนะครับ ด้วยทองเฉดนี้ครับนี่เรากำลังปิดทองอยู่โดยกำนัน วันนี้กำนันเป็นเปลี่ยนใจนะฮะกลับใจแล้วนะครับ กลับมาช่วยทำบุญปิดทองพระเหมือนเดิมนะครับ นี่ยังไม่ได้ปัดนะครับเรากำลังเพิ่งปิดทอง ยังไม่เสร็จนะครับแต่เราจะปัดให้เรียบอีกทีหนึ่ง เอาละครับ พระปางสมาธิองค์นี้ครับ ปิดทอง ทั่วแล้วครับแต่ว่า ยังไม่ได้ปัดทองเดี๋ยวเราจะทำการ ปัดทองให้ให้เรียบให้สวยงามนะครับ ปิดเฉพาะพระวรากายครับเฉพาะพระวรากายก่อน ด้วยทองชนิดหนึ่งครับส่วนจีวรนั้นจะปิดด้วยทองอีกชนิดหนึ่ง เพื่อได้มีมิติสวยงามเดี๋ยวมาชมกันว่า เมื่อปัดทองแล้วจะสวยงามขนาดไหนเด็กซ่อมพระ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าช่วยกันแชร์ด้วยหรือว่าใครอยากจะมาปิดทองกับเราก็ยินดีครับติดตามได้ในเพจ เด็กซ่อมพระหรือ YouTube เด็กซ่อมพระเดี๋ยวชมกันนะครับ ครับปลาล้วน ปลาล้วนโดเรมอนของเราครับ
มันก็ต้องตัดนะคะ
ไม่ต้องตัดครับปิดได้เลยครับ ปลาล้วนมาช่วยปิดธรรมาสนะครับ นี่ ปลาล้วนโดเรมอนอยากได้อะไรบอกป้าล้วนจัดหาให้หมด <laughs> ขาใหญ่น้องเขินมีคนเดียว <laughs> เดี๋ยวมาดูครับว่าเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน ต่อไปเป็นการปัดทองครับ
คนแก่ชอบใจเนี่ย ชุดเนี้ย ชุดนี้ สามหมื่นหกเนี่ย
ครับก็ได้ ทำการปิดทองตรงพระวรกาย ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวพระบาทยังไม่ได้ปิดครับพรุ่งนี้เช้าเราจะปิดที่จีวรครับด้วยทองอีกเฉดหนึ่ง ครับตอนนี้เราก็ได้ปิดไปแล้วเกือบ ทั้งองค์นะครับ เดี๋ยวรอชม ต่อไปว่าเมื่อปิดทั้งองค์แล้ว หลวงพ่อโสธร จะงามขนาดไหน เด็กซ่อมพระ วัดหนองเขิน ส่วน ธรรมาสน์นี่ครับ แล้วก็ได้ปิดไป แล้วเฉพาะช่วงบนนะครับช่วงบนเป็นทองสองเฉดครับถ้าดูให้ดีจะเป็นทองสีสองเฉด จะเหลืองออกเหลืองก็ออกแดงๆนะครับ ดูด้วยตาเปล่าอาจจะยากเพราะว่าหรือว่าต้องดูกลางวันครับกลางวันจะชัดเจนกว่านี้นี่ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าแล้ว ต้องหยุดงานแค่นี้ก่อนเพราะมองไม่เห็นแล้ว
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ